Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ บทสวดมนต์ โอวาทปาติโมกขคาถา อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ จากหนังสือคู่มือการสวดมนต์และการทบทวนธรรม ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม โดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรม ประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ศูนย์การเรียนรู้สุขภาพพึ่งตน ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สวนป่านาบุญ หันธรรมยัง โอวาทปาติโมกขคาถาโย พะนามะเส สัพพะปาปัสสะอะกะระนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลัสสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติขา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า พระนิพพานเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปคาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อโนปวาโท อโนปคาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานะสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หันธรรมยัง อภินหปัจเวคขณะปาทังพะนามะเส ชราธัมโมหิชรังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหิ นานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า จะพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กัมมะทายาโท เราเป็นทายาทของกรรม กัมมะโยนิ เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมะพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น อย่างแน่นอน เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญภวตุสัพพมังคะลัง มงคลทั้งปวงจึงเกิดขึ้น รักขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวงจึงรักษา สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะ ของพุทธะทั้งปวง ที่เกิดในตน สทาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีจึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคะลัง มงคลทั้งปวงจึงเกิดขึ้น รักขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวงจึงรักษา สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะ ของธรรมะทั้งปวง ที่เกิดในตน สทาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีจึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคะลัง มงคลทั้งปวงจึงเกิดขึ้น รักขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวงจึงรักษา สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะของสังฆะทั้งปวงที่เกิดในตน สทาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีจึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ หลังจากสวดมนต์เสร็จเป็นการตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านได้ให้ความหมายของคำว่าอธิษฐานไว้ดังนี้ อธิษฐานตั้งจิต อธิษหมายถึงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เจริญขึ้นเจริญขึ้น ฐานหมายถึงฐานะของจิตเราเอง อธิษฐานหมายถึงการตั้งใจพัฒนาจิตให้เจริญยิ่งขึ้น ให้สูงยิ่งขึ้น ตั้งใจทำคุณงามความดี ทำความผาสุกให้กับตนเองและผู้อื่นให้มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนสุดความสามารถอย่างพอดี ตามองค์ประกอบและเหตุปัจจัยที่จะทำได้ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for you โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ